ยืนฝั่งเดียวกันนะคะ และในช่วงของพิธีที่พระยาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้าวันทยหัตถ์ มือลง
แห่งนี้ ต่างมีความปลื้มปิติ และองคุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม จังหวัดสงขลา พร้อมเดินก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นและยั่งยืน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระพรชัยมงคล โดยอำนาจแห่งกรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะ
นะคะ สำหรับหน่วยงานที่
นี่เจอที่พอดี
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เราไปหาหนูกินตรงนี้ก่อน เด็กๆไป